คนเกิดวันที่ สิบเอ็ด แม้จะเจ้าอารมณ์ แต่ก็สร้างสรรค์ คนเกิดวันที่ สิบเอ็ด เป็นคนที่ต้องการคนเอาใจมากกว่าคนเกิดวันอื่นๆ เป็นคนซื่อตรงและปราศจากเล่ห์เหลี่ยม แต่ก็มักใจน้อยและเจ้าอารมณ์ ดังนั้นจึงมักทำงานที่ต้องอดทน หรือมีรายละเอียดกวนใจมากเกินไปไม่ค่อยได้ คนเกิดวันที่ สิบเอ็ด จึงไม่ชอบเป็นผู้บริหารราชการที่มีระเบียบมากมายจุกจิก แต่ชอบที่จะเป็นศิลปิน ซึ่งสามารถสร้างสรรค์งานได้ โดยจินตนาการและอารมณ์ของตนเอง และด้วยเหตุผลที่เป็นคนมีจินตนาการแจ่มชัด มีอารมณ์อ่อนไหวช่างคิดช่างฝันนี้เอง จึงเป็นผู้ที่มีความสุขมาก ถ้ามีโอกาสได้ทำงานด้านประดิษฐ์สร้างสรรค์ ถ้าคุณมีบุตรธิดาคนรัก หรือแม้แต่ผู้ใต้บังคับบัญชา อย่ามอบงานบริหารให้เลย ให้มอบงานประดิษฐ์คิดค้นให้ดีกว่า คุณจะได้ประโยชน์ และเขาหรือเธอก็จะมีความสุขด้วย คนเกิดวันที่ สิบเอ็ด ค่อนข้างหัวแข็งในสายตาคนรอบข้าง แต่ที่จริงเป็นคนที่เรียกว่าหยิ่งในตัวเองมากกว่า ว่ากันว่าถ้าตรวจสอบวันเกิดกันได้ คุณพจมานสว่างวงคงเกิดวันที่ สิบเอ็ด เพราะเป็นคนหยิ่งในตัวเอง และถ้าอยากจะทำให้อ่อนน้อมนุ่มนวลก็ทำได้เป็นอย่างดี ใครที่ทำให้คนที่เกิดวันนี้เกลียดหรือหมั่นไส้ จะถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวเลย แต่ก็เป็นไปเพื่อป้องกันตนเองเท่านั้น เพราะคนเกิดวันที่ สิบเอ็ด จะไม่รุกรานคนอื่นเลย และเมื่อพูดกันถึงเรื่องความรัก คุณคงไม่ต้องบอกรักคนที่เกิดวันนี้ก็ได้ ถ้าคุณสามารถทำตัวให้เป็นคนที่เป็นเพื่อนกับคนเกิดวันนี้ได้ในทุกสถานการณ์ เป็นกำลังใจในการทำงานให้กับเขา หรือเธอผู้นั้น ที่สำคัญคือ คุณต้องเป็นหลักให้เขา หรือเธอผู้เกิดวันที่ สิบเอ็ด ได้ ในการเป็นผู้นำและตัดสินใจในเรื่องที่เขา หรือเธอไม่ชอบที่จะเกี่ยวข้อง ในเรื่องของความสัมพันธ์ เมื่อยามคุณอยู่กันสองต่อสองนั้น คำยกยอ คำพูดขอร้องที่อ่อนหวาน จะเป็นการปรุงรสสวาทได้ดีกับคนเกิดวันที่ สิบเอ็ด และในส่วนที่เป็นบทรัก คนเกิดวันที่ สิบเอ็ด เป็นคนที่ชอบทำอะไรซื่อๆ ไม่มีพลิกแพลง ปัญหาจึงอยู่ที่ว่า คุณจะทำความเรียบง่ายไม่พลิกแพลง ให้เป็นความสุขสมของทั้งสองฝ่ายได้อย่างไรเท่านั้นเอง คนเกิดวันที่ สิบสอง คนเก่งที่มีเพื่อนน้อย คนเกิดวันที่ สิบสอง ได้พรจากพระเจ้าในเรื่องต่างๆ เกือบทุกเรื่อง เพราะไม่ว่าจะจับทำสิ่งใดก็จะสำเร็จไปหมด อย่างน้อยก็ทำได้ดีในทุกเรื่อง เกิดมาเป็นคนเก่ง มีความสามารถในการงานเป็นอย่างดี โดยนิสัยแล้วคนเกิดวันที่ สิบสอง เป็นคนเปิดเผย ตรงไปตรงมา และไม่ชอบถูกเอาเปรียบ จึงต้องการเพื่อนที่คบกันด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่หวังประโยชน์ตอบแทน ต้องการเพื่อนที่พูดคุยได้อย่างสนิทใจ เพียงแต่คุณมีความจริงใจ คุณก็จะเป็นเพื่อนที่ดีของคนเกิดวันที่ สิบสอง ได้ไม่ยากเลย แต่คนที่มีเพื่อนเกิดวันที่ สิบสอง ก็ต้องรู้ใจเพื่อนด้วย ว่าคนเกิดวันนี้เป็นคนที่มีแต่ความซื่อ พูดตรงไปตรงมา โดยไม่กลัวใครจะว่าอย่างไร เมื่อคนเกิดวันที่ สิบสอง อยากจะตำหนิใครขึ้นมา ก็มักพูดด้วยถ้อยคำอันรุนแรง จนกระทั่งคนฟังรู้สึกว่าแรงเกินไป และเมื่อไม่พอใจใครหรืออะไรขึ้นมา คนที่เกิดวันนี้ก็จะแสดงให้รู้ชัดเจนทีเดียวว่า ไม่พอใจ คนเกิดวันที่ สิบสอง เป็นคนเก่งที่มีเพื่อนน้อย ทั้งๆที่เจ้าตัวเป็นคนรักเพื่อน และมีความสุขมากเมื่ออยู่ในกลุ่ม เป็นคนมีอารมณ์ขัน และโต้ตอบคำพูดของคนอื่นๆได้อย่างคมคาย แต่กลับมีเพื่อนน้อย หาเพื่อนสนิทได้ยาก ดังนั้น ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในฐานะเพื่อนสนิทได้ ในใจของคนเกิดวันที่ สิบสอง ก็จะมีแต่คุณคนเดียว วิธีที่จะทำให้คนเกิดวันนี้พอใจอย่างหนึ่งก็คือ การพาไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ รสนิยมของแต่ละคนต่างกันไปบ้าง บางคนอาจชอบให้คุณพาไปชมป่าเขาลำเนาไพร บางคนอยากให้คุณไปดูหนังดูละครกับเขาบ่อยๆ เป็นต้น แต่ที่แน่ๆคือ คนเกิดวันที่ สิบสอง เกลียดการจำเจ แม้แต่งงานกันแล้ว ถ้าคู่ครองของคุณเกิดวันที่ สิบสอง คุณก็ต้องหาวิธีพากันไปเที่ยวนอกบ้านบ่อยๆ คนเกิดวันที่ สิบสอง ไม่ชอบการห้ามไม่ให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ โดยไม่มีเหตุผลอันเห็นได้ชัด และเกลียดการห้ามเพราะความอิจฉา หรือเพราะกลัวว่าจะไปขัดผลประโยชน์ของคนห้าม ดังนั้น ถ้าคุณมีคนรักเกิดวันที่ สิบสอง และคุณแสดงความหึงหวง หรือแสดงความเป็นเจ้าของ ความรักก็จะจบลงง่ายๆแค่นั้น ส่วนเรื่องลีลาทางเพศสัมพันธ์ บอกได้ว่าคนเกิดวันที่ สิบสอง ไม่ชอบความจำเจ ดังนั้นคุณต้องหมั่นเปลี่ยนที่และเปลี่ยนท่า คนเกิดวันที่ สิบสาม เพื่อนขี้อ้อน คนเกิดวันที่ สิบสาม เป็นคนน่ารักมาก ไม่ว่าโดยบุคลิกภาพภายนอกที่อ่อนหวานแช่มช้อย หรือภายในจิตใจที่ซื่อตรงอ่อนโยน เมตตาปราณี และเต็มไปด้วยน้ำใสใจจริง คนเกิดวันนี้รับรู้ความดีง่าย ใจอ่อน และมักพอใจที่จะเอื้อเฟื้อผู้อื่น เป็นคนสนใจในการเรียนรู้และปฏิบัติธรรม คนเกิดวันที่ สิบสาม เป็นคนปราศจากเล่ห์เหลี่ยม มีความรับผิดชอบสูงต่อครอบครัวและหน้าที่การงาน หาคนเกิดวันที่ สิบสาม มาเป็นคู่เถิด คนเกิดวันนี้ต้องการให้ชีวิตมั่นคงเป็นอันดับแรก ดังนั้นจึงต้องทำงานหนัก และทำได้อย่างไม่ย่นย่อท้อถอย เป็นคนอดทนได้ที่จะรอผลอันยาวนาน คนเกิดวันที่ สิบสาม นี้แหละคือพวกที่เป็นอย่างเพลงลูกทุ่งร้องเอาไว้ว่า ผัวเธอตายเมื่อไหร่ บอกด้วย แล้วพี่จะช่วยเลี้ยงลูกทุกคน คนเกิดวันนี้มีจุดอ่อนอยู่ตรงที่เป็นคนอ่อนไหวง่าย น้อยใจเก่ง คุณอาจเห็นน้ำตาของคนเกิดวันที่ สิบสาม ได้บ่อยๆ นอกจากนี้คนเกิดวันนี้ก็ยังเป็นคนชอบตัดสินใจตามผู้ใหญ่ เชื่อผู้ใหญ่มากกว่าตนเอง อาจเป็นเพราะได้อาศัยอยู่ในครอบครัวที่ดี ได้พึ่งพาอาศัยพ่อแม่มาตลอด พอมีปัญหาอะไรก็วิ่งไปหาพ่อแม่ก่อนเสมอ คนเกิดวันนี้จะทุ่มเทความรักให้กับใครก็ได้ อาจเป็นคุณ ถ้าคุณพิสูจน์ให้คนเกิดวันที่ สิบสาม ได้ประจักษ์ว่า คุณมีความจริงใจต่อกันอย่างแท้จริง คนเกิดวันที่ สิบสาม ถือว่าน้ำใจไมตรีมีค่าสูงสุด ถ้าเขาหรือเธอรักคุณแล้ว ก็จะรักอย่างสุดใจ และจะรักอยู่อย่างนั้นไปจนชั่วชีวิต แม้คุณจะบังเอิญ แต่งงานไปกับคนอื่นก็ตาม แต่ก็ขอเตือนว่าอย่าทำให้คนเกิดวันนี้ โกรธหรือเกลียด เพราะถ้าคุณไปทำอะไรให้โกรธ หรือไม่พอใจมากๆ คุณจะรู้ทันทีว่า คารมคนเกิดวันนี้ ร้ายกาจยิ่งกว่าอาวุธใดๆ และเป็นการยากที่จะทำให้คนเกิดวันนี้หายโกรธ คนเกิดวันนี้ต้องการบทรักที่นุ่มนวลเอาใจ เธอหรือเขาเป็นคนค่อนข้างเคร่งศีลธรรม และค่อนข้างอนุรักษ์นิยมในทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องกามารมณ์ คุณเพียงเริ่มต้นบทแรกกับคนที่เกิดวันนี้ บทเดียวเท่านั้น บทที่สองและบทต่อๆไป คุณคอยตามให้ทันก็แล้วกัน
คนเกิดวันที่ สิบสี่ น่ารัก น่าคบ คนเกิดวันที่ สิบสี่ เป็นคนอ่อนหวานและขี้เกรงใจ ซึ่งเป็นลักษณะที่คุณเห็นได้จากภายนอก และเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์อยู่ภายใน ดังนั้นจึงเป็นคนที่น่ารักน่าคบ แต่คุณต้องรู้ไว้ด้วยว่า ความเป็นคนซื่อสัตย์ขี้เกรงใจ และช่างเอาอกเอาใจ มีอยู่เฉพาะเมื่อคุณปล่อยให้คนเกิดวันนี้ มีความสุขตามแบบที่เขาหรือเธอต้องการเท่านั้น ถ้ามีใครมาสั่งให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ คนเกิดวันที่ สิบสี่ จะหงุดหงิดพลุ่งพล่านขึ้นมาทันที คนอ่อนหวานน่ารักช่างเอาใจของคุณ จะกลับกลายเป็นแม่เสือที่ดุร้าย ดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวขึ้นมาทันที คนเกิดวันที่ สิบสี่ เป็นคนมีอำนาจในตนเอง มีพลังใจสูง สามารถจูงใจตนเองให้ทำอย่างจนสำเร็จได้ดังประสงค์ มีอำนาจลึกลับที่จะจูงใจให้ผู้อื่นให้ทำตามที่ตนต้องการ และมักได้รับอำนาจที่คนอื่นรับรู้ได้ คนเกิดวันนี้หากมีอำนาจจึงมักเอาแต่ใจตนเองหรือชอบเผด็จการ แต่จุดอ่อนอันเกิดจากความมีอำนาจและชอบใช้อำนาจนี้ ก็จะถูกลดลงไปโดยนิสัยที่เป็นคนมองโลกในแง่ดี ใจกว้าง มีเหตุผล ยอมรับความเป็นไปรอบกายได้ง่าย และยอมรับความเป็นไปได้ในเรื่องต่างๆเป็นอย่างดี ซึ่งคุณลักษณะเช่นนี้ทำให้การใช้อำนาจของคนเกิดวันที่ สิบสี่ เป็นไปอย่างมีเหตุผลและนุ่มนวลขึ้น คุณทำให้คนเกิดวันที่ สิบสี่ รักคุณได้ง่ายๆ ด้วยการสนับสนุนความสุขของคนเกิดวันนี้ ตามแบบที่เขาหรือเธอต้องการ ถ้าคุณยอมรับได้ เปิดโอกาสให้แสดงออก หรือได้ทำในสิ่งที่เขาหรือเธอต้องการ เป็นต้นว่าถ้าเขาหรือเธอชอบเล่นเทนนิส ก็หาทางส่งเข้าแข่งขันชิงถ้วยอะไรไปเลย หรือว่าถ้าเธอหรือเขาชอบเล่นดนตรี ก็หาโน้ตเพลง หาเครื่องดนตรีมาให้ แล้วก็จัดคอนเสิร์ตเปิดตัวให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ทางด้านเพศรถ คนเกิดวันที่ สิบสี่ เป็นคนค่อนข้างฝักใฝ่อยู่มาก ทั้งเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องเพศอยู่มากกว่าคนอื่นๆ ถ้าเมื่อไรใจตรงกัน เพลงรักก็บรรเลงได้ทันที แต่มีข้อห้ามนะ คุณอย่าเผลอไปแนะนำให้คนเกิดวันนี้ทำอย่างโน้นอย่างนี้เป็นอันขาด ความหงุดหงิดจะเกิดขึ้นทันที และเพลงรักที่ขึ้นต้นไว้ดีๆ ก็อาจค้างอยู่แค่นั้น
คนเกิดวันที่ สิบห้า เห็นง่าย รู้จักยาก คนเกิดวันที่ สิบห้า เป็นคนที่คุณจะเห็นง่าย แต่รู้จักยาก เพราะภายนอกดูเป็นคนร่าเริง รักความมีอิสระเสรี ชอบแสดงให้เห็นว่าเป็นคนมีความกร้าวแกร่ง จนแม้บางครั้งจะต้องทำอะไรแผลงๆเพื่อให้ดูเก่งในสายตาเพื่อนๆก็ตาม สิ่งที่ปรากฏภายนอกคนเกิดวันที่ สิบห้า จึงมักเป็นภาพของคนที่ชอบอยู่กลางแจ้ง ชอบการผจญภัยชอบแสดงเด่น เป็นนักกีฬานักแข่งขัน นักทำงานเสี่ยงอันตราย แต่ในลักษณะที่เป็นอุปนิสัยภายใน คนเกิดวันนี้เป็นคนที่ใจอ่อน อ่อนไหวง่าย สงสารคนง่าย ขี้งอน และซ่อนความอ่อนหวานน่ารักไว้ภายใน มีความรักบ้านและครอบครัว เป็นคนขี้อ้อนและต้องการคนเอาใจ ที่ปกปิดจิตใจของตนเองด้วยการแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าเป็นคนกล้าว น้ำใจของคนที่เกิดวันที่ สิบห้า เป็นน้ำใจที่ประเสริฐ เพราะเป็นคนที่รักครอบครัวรักบ้าน มีความรับผิดชอบในสิ่งที่ได้กระทำลงไปเป็นอย่างดี เป็นคนมีน้ำใจรักหมู่รักคณะ และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อส่วนรวมได้โดยไม่ลังเลรีรอ นอกจากนั้นยังมีคุณสมบัติพิเศษในด้านความคิดริเริ่ม และมีพรสวรรค์ในการประดิษฐ์คิดค้นอีกด้วย คนเกิดวันนี้จึงเป็นคนแปลกตรงที่ว่าข้างนอกดูเข้มแข็งและง้อใครไม่เป็น แต่ความจริงกลับต้องการให้คนมารักมาเอาใจมากๆ ยิ่งถ้าตอนไหนต้องอยู่คนเดียวแล้วก็ยิ่งต้องการเพื่อน ต้องการคนรักคนเอาใจมากขึ้นไปอีก คุณคงรู้แล้วว่าจะเริ่มต้นและสานต่อความรักกับคนเกิดวันที่ สิบห้า ได้อย่างไร ยอมรับความเด่นที่เขาหรือเธอแสดงออกทุกอย่างเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้คน และเมื่อคุณอยู่ด้วยกันอย่างเป็นส่วนตัวแล้ว คุณเติมความอ่อนหวาน ความเป็นคนช่างรู้ใจของคุณเข้าไปอีกนิดหน่อย ทำตัวเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาและร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่เงียบๆ คนเกิดวันที่ สิบห้า ก็จะเกาะอยู่กับคุณตลอดไป และในเรื่องบทบาทรัก ถ้าคุณมีโอกาสคุณก็ต้องทราบว่า คนเกิดวันนี้แข็งแกร่งต่อเมื่ออยู่กลางแจ้งเท่านั้น เมื่ออยู่กับคุณคุณต้องใช้วิธีอ่อน และนุ่มนิ่มนวลให้มากที่สุด ซึ่งคุณจะรู้ได้เองว่าคนเกิดวันที่ สิบห้า ซ่อนความน่ารักไว้ภายใน เป็นความน่ารักที่คุณหาไม่ได้จากคนเกิดวันอื่น